สบายดีพี่น้อง โอ้ยหอนตีนพี่น้อง <coughs> สองแม่ลูกมัน
สบายดีพี่น้อง
มารอรับข่าวดี เอื้อพากินพาลูกเอื้อย
อยู่ลง
<coughs> รถเข็นเลยเหรอ
พี่น้องเอ้ย มันใหญ่เลยเหรอ
ขอบคุณเนาะพี่สาวคนสวยทางไต้หวันคือเก่า คุณป้าน้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่เมตตา
ที่
เบิ่งน้องเบิ่งนุ่งตลอดมา
ครอบครัว อืม
ขอให้พี่สุขภาพแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองตลอดปีตลอดไปเด้อพี่เด้อขอให้ครอบครัวอยู่ดีมีแห้ง
รุ่งเรืองรุ่งเรือง
ไหนพอบอกให้เราใส่
เอื้อยลูก
มาเอื้อว่าโอ้ยกำลังกินข้าว
มีซัมเมอร์ด้วยใช่ไหมครับคุณแม่
ไปขายบัตรเติมเงินนะพี่ชื่อ
บอกว่าซิไปคอยหอยลงวัด
อืมหายบัตรหนึ่งอยู่แต่ซอง เนี่ยแล้วถามว่าเงินไปใส่เบิด ลูกผัวกูกินเองเฮ้ยทั้งลูกทั้งผัว
อืม
ทั้งเจ้าของกินหมด
อืม
กันว่าอะไร
เนาะเหี้ย ใครแล้วมันได้กิน
มีอะไรบ้างคะ
น้ำตาลสอง สองโล
อ่า มีอะไรอีกคะ
น้ำตาลสอง น้ำปลาสอง
ตัวใหญ่ตัวน้อย
กดง่าย
อยากกินขนมนั่นเลยเนาะ คุณเพ่
อันนั้นค่อยว่าใหม่ <coughs> เดี๋ยวพี่ดูคลิปก่อน
เอาตัวนี้ก่อน มีอะไรบ้างคะ
รสดีหนึ่งห่อ
รสดี ผงนัว
น้ำอ้อยนะเฮ้ยอันนี้นะ มิตรลาว น้ำตาลจากอ้อยธรรมชาติ หอม
น้ำแข็งผัด
กระ
อันนี้ด้วยไหม
ไม่มี
เดี๋ยว ผงนัวสี่
สี่ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
เล่นเมืองป่ากู
อันที่ข้อหยิบเลยด้วยค่ะ
เอ้ยผงนัวสามเอ้ยสาม
อ่าอ่าปากกล่องลงเนาะ
สามกับอา
แต่แต่มันเห็นผู้บ่าวน้อยตะกี้เนี่ยมันก็เลยว่าสี่พูดตามันเหลือดไปพูด
อืม
บาร์ตรงหน้า
ตาสั่ง
หัวสองน้ำบ่
อะไรคะ
กะทิสอง
เออเฮ้ย เอ็งลืมซื้อกะปิโลเฮ้ยสับปะเดะเฮามันสิบ่คมบ่เฮ้ย
ไม่รู้เหรอ
คือปักสองมันลืม
นี่
แถวเฮามันบ่มีที่บ่เฮ็ดอาหาร
นี่
อาหารใด บ่มีบ่
ถามนะบุ๊ ว้าย
เยี่ยมไปส้นไปส้นแก้วกับพวงโลด
อัน หนูขอกินก่อนได้ไหม หนูขอกินก่อนได้ไหม
พริกแห้งหน่วยใหญ่บ่ตำหมดอ่ะ
ตัวใหญ่แล้ว
เอาพริกโลหนึ่ง
หมดเหรอ
อืม
น่ะหน้าไม่เอาสียังเลย
เอาเบิดเลยเพราะว่านั้นมันเบิด
เอาย่อลงมาเยอะ
สามแพ็คนั่นข้างหน้านู่นอ่ะ ลากไปเลยใส่แดก ทวนคืนเนาะ น้ำตาลสองโลได้แล้วเนาะ น้ำปลาสองได้แล้ว รสดีหนึ่งได้แล้วเหลือแต่พริกแห้งกำลังจะจัดอยู่ ผงนัวสามโล <coughs> กะทิกล่องใหญ่
แต่ว่า กระเทียมบ่มีเขาซื้อมาแต่พุ่น
อืมเป๊ปซี่สามแพ็ค เนาะ ซัมเมอร์หนึ่งลังเหลือลูกชิ้นมาเดี๋ยวให้เอื้อมันจัดมาเนาะ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อขอบคุณแล้วขอบคุณอีก ขอให้พี่ เบิ่งน้องมึงยงเป็นห่มโพห่มใจให้น้องมึงยง ตลอดไป ขอให้พี่เฮงๆมันๆรวยๆ
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่เด้อที่เมตตาน้องๆมาตลอดนะก็ซอยซื้ออุดหนุนห้าน น้องๆมาตลอดและภายในสองสามปีแหละ
เอาพี่หรอก นั่งเห็นไหม
ให้ดีมีแห้งนะพี่เนาะ
มา สิ่งที่ต้องการคืออยู่ดีมีแห้ง หาเงินหาคำมันหมานเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม นอนบ่สบายบ่เที่ยงนอนไข้
นี่แหละ คันสิเมื่อนะ
อืม
คันสิเมื่อนะแนวนั้นโลด เลย
จากวันเสาร์
กูจะเลื่อนไปวันเสาร์อีกอยู่พุ่นอีกอยู่คันไข่น่ะไป
อืม
อืม
มากินยามาสองเม็ด
ทำมันบ่ลงนะสีดยาเลยมันมีกินนะมีแต่สีดกินนะบ่ลงสีดนะสองเข็มนะอือหู
สองสอง บอกมาแล้ว
มักผีกัดตาสวด
ลูกชิ้นปลาสอง
ไปเอามา
มีตีนด้วยไหม
ค่ะลูกชิ้นปลาสอง
ตีนไก่
ดูมา นอน
ลูกชิ้นปลาสองตีนไก่สอง ลูกชิ้นแดงนี่ ถุงละร้อยเศร้านะ
เขาหนึ่งกินต่างหากแล้วเนาะตัวเนาะ
ยาวไหม
อืม
อันนี้บอก
พอหนึ่งเล็กหน่อย
ตัวนี้แสบบ่เฮ้ย
อันนั้นนี่อะไรสีแดงอันหนึ่งเด้เอานะ ที่บวบ
ดีใจเด้ขอบขอบคุณป้านะแม่ลูก
คนเลี้ยวมันเถอะ
ขอบคุณป้าหลายเด้อที่ดาววันเกิดของคอยป้าอยู่ดีมีแฮงมันมันเงินเด้อ
เสียงร้านกับอยู่หูคอมันอยู่เสียงดังคือแม่นะ ป้าถูกเด้อป้าเด้อ ดีใจค่ะดู
แซ่บ
จัดชุดใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
ใหญ่กว่านี้ก็ต้อง
ปลาก็ซื้อมาสามโล แต่ว่าข้าวปุ้นนะ เย้ยมึงมีบ่เบอร์อยู่ดวงไซ
นี่อะไรคือจังหวะ
คุณพี่ อย่าลืมส่งคารถน้องเด้อ บ่ บ่ไล่กันจะครึ่งหนึ่งกลางหนึ่งนะเว้ย นั่งรถไล่ต่อนะ
ชิ้นป้าเนี่ย
นั่งรถนะเว้ย ถ้าสมมติว่า
อืมอืม
จากมุกดาหารใช่ไหม ไปลงอุบลจากอุบลไปลงสุรินทร์เนาะ
กูว่านางรถกูสิหักเลยตอนนี้โคตรโพ
แค่ แค่ สวรรค์กับขามมุกนี่ก็เบิดหลายเติบแล้วนี่นะงวดที่แล้วนะ
หลายคน
มันหลายคนพี่น้อง
อืม จับมันจับ
จำหันจำหนีเด้จำบัตรฮะ
อืม
งวดที่แล้วแม่น้องเท็นคนเดียว ฟาดไปอยู่ หกร้อย เนาะมีลา
น่ะจะจับนะ
อืมมีลา
เออ
อยู่ทางเฮาน่ะสอง
เออ
อยู่ทางพุ่น สาม ค่ะยังเห็ดยังกระเจ้าเห็ดยังเนี่ยหนึ่งสี่ ค่ารถอีกห้าสิบบาท
แล้วมือได้สิขึ้นมาอีกนี่นะเกี่ยวขาวบ่
วาน ข้างเมืองอยู่แล้วแบบ
ปิดโรงเรียนตอนไหน
เดือนตุลา
ไทยนะเป็นเฮียนเดือนตุลา
อืม
แต่ว่าลาวจะเปิดเดือนกันยาแม่นบ่เฮ้ยอืม
อืม
เดือนตุลาเดือนสิบเลยเนาะ
เอฟซีถามอยู่ว่าน้องทินบ่ได้เปิดเขาเรียนบ่เปิดวันที่หนึ่ง
เออถูกแล้ว นี่ วันที่หนึ่งกันยา
หนึ่งกันยา เนาะ
ลาวน่ะลาวน่ะปิดเทอมเฮิงหน่อยเนาะ
อืม
ปิดตั้งแต่ผู้
ปิดเดือนไหนบอก
ตั้งแต่
เดือนหกบ่
พฤษภา เมษาพฤษภาลาวเปิดเทอม
ปิดเดือนหกปิดเดือนหก เออถูกแล้ว
เพราะไทยจะเปิดเทอมเออไทยจะปิดเทอมลาวก็เปิดเทอมเนาะ
เออลูกชิ้นตัวนี้แปดสิบเก้าสิบ
เอาเยี่ยหาบ่เจอล่าสุด
เรา
ล่าสุดมาดามกำลังลื้อ
อืม
หน้าตีนไก่เบิดบ่วะ
ของ อ้าว
เอาแหละ
อ่ามึงไปซื้อโลดดีใหญ่
เอาแหละ
เออเดี๋ยวจะจัดการให้นะ
เดี๋ยวได้รถเออ
เฮ้ยว่ารีปันกูใส่นะเฮ้ยจักโตมึงซื้อเท่าไดส่งมามึงน่ะสีงามไหม
นะแต่
สารนี้
เออ
หยุดเลยแม่เจ้าซื้อมาเจ้ากับเห็นใส่เลย
ปันกูใส่แน่จักโต
แม่ เจ้า ตอบแม่เจ้า ยัง
กินจนตาเหลือกพี่เอ้ย
เรือค่ะ
โอ้ยตอบแม่
ดีใจจนว่าบ่ออก
ก็นี้จะจะจะอ่าหัว
ซัมเมอร์
โมงสี่สิบเจ็ด
จะมือจะ
ตีนไก่อันนั้นเดี๋ยวสิ
เจ้าสี่บอก
จัดการให้
คุณยายต้องบอกก่อนนะเขางานนะจ๊ะ
งวดที่แล้วก็ตีนไก่เบิด ว่า
บอกเขาไปงานตัวนั้นดิ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างได้เบิ่งเขาจะซื้อให้
งานตัวนั้นก่อน
สองโล
โบสแล้วโบสตีนไก่ยาย
ล่าสุดตีนไก่เบิดผีเดี๋ยวหนูไปจัดการให้
สีงาม มีปลากูสีแดงได้บ่ กูว่าฝนนี่สิมาอีกแน่นอนเลย มันเอา
เขาเขาเขาเดินทางหลายคนเนี่ยก็
เมื่อวานนี่ก็อ้าวนะ
สิ้นเปลืองไอ้ค่ารถเลย
โอ้ยเฮ้ย
ตาม
ว่าเอาได้ อัน ค่ารถเดินทางกลับไปกลับมาจะไม่จักเถื่อนจุ๊บฮอตอีหยัง มึงว่าอยู่เฮ้ยอ่ะมึงไปมึงมา
ไอ้แม่น้องเทนไปไปรับน้องเทนคืนเดียวหมดหกพัน จะอีหยังอีหยาไม่น้อยคานน้ำเหมืองประมาณหลวงปู่เนาะ
อืม
ขนาดขานี่ทั้งขากินขาหน้าขาในลูกเต้า มีเงินเก็บอยู่หมื่นหนึ่ง บอกว่าแม่ให้คารถเฮ้ยเอาละ เปิดภายในคืนเดียว
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยภาระแต่ละคนแต่ละครอบครัวน่ะมันบ่คือกัน จังว่าไผก็สู้สุด
อันนี้
อยากให้ชีวิตดีขึ้นนะ
เพื่อเพื่อฮอดสุรินทร์เนี่ยขันตามมีละหาพันเลย
ตีนไก่หมดแล้ว
ค่ารถ
อืม
อืม
แล้วจัดการ
เพราะฉะนั้นพี่อย่าลืมส่งค่ารถหนูนำเด้อพี่น้อง ไม่ใช่เอ้าขออีกแล้ว
เห็นบ่นี่
อีเอ้ยเห็นอยู่เอ้ย
ใจมาก
เห็นค่ะเห็นหมดเลย
อ๋อตัวเป็นนัวมันกินที่ตาเหลือกไปเลย
กินจนตาเหลือกนะเฮ้ย
นี่นะคะ
ไอ้ลาจับ ขึ้นเลย
อีกแล้วมาแคบกูอีกแล้ว
อีเลย ดีใจกูได้กินมึงนัวหนาวมึงไปทางไหนแหละไปแล้ว
ตลาดก็ซ้ำซื้อพี่น้องป่องปลายเนาะ ลูกชิ้นลูกชิ้นจะห่อพี่หนูขอได้ไหมเลยไปนึ่งให้เด็กน้อยกินเนาะ
อืม
อืมอืมเขากินกันเลย
น้ำจิ้มมันมีขายอยู่
นี่อยู่
น้ำจิ้ม น้ำจิ้มเอาตัวไหนก็ได้บ่แม่
อืมน้ำจิ้มมันสมเลยตัวนั้น
สิไป
บ่เลยซื้ออัน
อันนี้พอกสิมีวันเกิดน้องสำเพ็งพี่น้องสิบสองขวบเนาะ
สิบสอง
สิบ
สอง
สิบสามสิบสองปีเต็มเพิ่นเกิดวันที่สิบสามสิงหาเกือบมันเกิดวันแม่
สอง อืมเกือบ
เกือบ
ละมือเดียว
อืม
น้องเทนมาที่สองกรกฎาคม
อืม
เกือบหัวเดือนเดือนกันเนาะ <coughs> พอเลยแหละ ลาแล้วเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณพี่น้อยคนสวยทางไต้หวันหลายๆเด้อเนาะ
คุณหลายๆพี่เอ้ย
ที่จัด ชุดใหญ่ให้ ครอบครัวเจเสด็จแล้วก็กินน้ำกันซุมเฮานี่แหละ
กินน้ำกันเบิดทุกคนเอื้อยน้องเนาะก็สิเอิ้นกันมาตุ้มโฮมเนาะ
ขอบคุณ บุญสามสิบโล
เอื้อยน้องลูกหลานทุกคนผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลผู้อยู่ใกล้มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
อืม
เนาะก็สิบอกเขามากินน้ำกัน
คนละจับสองจับ
แม่น ผู้จับสองจับ
ใครมาซ่า ใครมาซ่ากับเบิร์ดเดอร์เนี่ย
ผู้จับสองจับสามสิบโลพอหรือบ่พอกะอะไร
แม่
โทรหาเองนะ
อยู่ดีแม่งเบิ
คุณ
จ๊ะ
ร์ดสุขุสุคนเด้อพอกันใหม่คลิปหน้าเป็นสบายดี
หลายๆเด้ อ
สวัสดีค่ะ